สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คือผมมองเห็นนะครับว่า ยุคสมัยนี้นะ คือผู้คนเนี่ยต้องบอกว่าที่ผมสังเกตดูนะสติเนี่ยระดับอนุบาล นะครับกิเลสตัณหาเนี่ยระดับปริญญาเอกเลยนะครับคำถามคือทำไมผู้คนยุคสมัยเนี่ยถึงทุกข์ โดยเฉพาะคนดีเนี่ยก็ทุกข์ นะคนชั่วก็ทุกข์อยู่แล้วเพราะว่าเมื่อไปทำชั่วมามันก็มีเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรเจ้าทุกข์นั่นเองนะไปฟ้องร้องแล้วตำรวจก็ตามจับก็ไปติดคุกติดตารางหรือไม่บางคนก็ เล่นยาเสพติดนะอะไรประมาณนี้จนทั้งสติสมองพังไปนะก็คลั่งคุ้มคลั่งบางทีก็เผาบ้าอะไรพวกนี้ก็เห็นกรรมมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แต่คนนี้เนี่ยคนดีก็ทุกข์นะคนดีที่เรียกตัวเองว่าคนดี นะคนดีที่มีศีลมีธรรม นะตั้งหน้าตั้งตาทำการงานอะไรต่างๆเวลาเจออุปสรรคปัญหานะเจอปัญหาในที่ทำงานเจอปัญหาในครอบครัวเจอปัญหาความรักคนรักอะไรพวกนี้ ก็เกิดความทุกข์ได้ อย่าลืมนะครับว่าถ้าใครที่ไม่เจริญสติปัฏฐาน4นะพิจารณาสติ นะในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมพูดง่ายคือเราเคลื่อนไหวอยู่อย่างเงี้ยเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเราเคลื่อนไหว เราไม่สามารถเห็นได้ว่าอิริยาบถเก่า นะครับนะมันดับไปอิริยาบถใหม่เกิดแล้วอิริยาบถเก่าดับไปอิริยาบถใหม่เกิดขึ้นแล้วเกิดดับตลอดเวลาเป็นไตรลักษณ์อย่างเงี้ย ก็บอกว่าเราไม่ได้เจริญสติ ซึ่งการเจริญสติปัฏฐาน4ในกายเนี่ย ถือว่าทำได้นะทุกที่ไม่ได้เป็นต้องไปทำในวัดต้องสวมชุดขาวนะ เนี่ยนั่งพูดอยู่ปากขยับขยับเนี่ยก็จะเห็นว่านะอิริยาบถเก่าดับไปอิริยาบถใหม่เกิดขึ้นมาก็คือแสดงความเป็นไตรลักษณ์ เราเดินไปที่นู่นที่นี่ทำการงานอยู่ นะครับขนาดเข้าห้องน้ำนะขับถ่ายก็พิจารณาได้หมด ถึงความเป็นไตรลักษณ์ในอิริยาบถ แม้นั่งเฉยๆนะไม่รู้นั่งทำอะไรเช่นนั่งรอรถอะไรก็แล้วแต่นั่งอยู่รถไฟฟ้าก็แล้วแต่หายใจเข้าใจออกเห็นไหมครับพุงนะยุบพุงแล้วพองยุบพองยุบเห็นไหม เราก็จะเห็นว่ามันเกิดความแปรปรวนเป็นไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะครับถ้าเราไม่ฝึกสติแบบนี้หรือว่ารู้ตัวแบบนี้เราลองคิดดูสิกิเลสที่รุมเราเข้ามาเนี่ยกิเลสมีอะไรฮะความโกรธ กิเลสก็อะไรครับความหลง ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเรียกว่ากาม ความหลงคิดหลงฟุ้งซ่านเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น เมื่อตัวกิเลสเนี่ยมันทำงานระดับปริญญาเอกเลยนะ มันทำงานแบบโอ้โหบูรณาการกันเก่งมาก นะเมื่อเราเห็นอะไรกระทบตาโกรธขึ้นมาเข้าสู่ความฟุ้งเลยนะฟุ้งโมโห ใช่ไหมเพราะว่ามันทำงานด้วยความฟุ้งซ่านประกอบกับโมโหแต่มันก็เหมือนพายุไฟมันก็เผาคราวนี้เผาบางทีมันไปอยู่คนใกล้ชิดนะเห็นคนใกล้ชิดบางทีไม่ดีด้วยอะไรก็เกิดความน้อยอกน้อยใจเพราะว่ามันมีความเห็นผิดว่าไอ้ตัวกายใจเป็นตัวตนอยู่ นะเพราะฉะนั้นมันก็ทำงานบูรณาการกันอย่างกิเลสเนี่ยทำงานระดับปริญญาเอกแต่สติเราระดับอนุบาล เพราะแค่ขนาดเดินเคลื่อนไหวขยับอย่างเงี้ย มันยังไม่รู้ตัวเลย แต่ว่าเนี่ยการเคลื่อนไหวอิริยาบถเก่าเกิดอิริยาบถใหม่ดับ นะ เกิดดับตลอดเวลา นะไม่มีสติในกายไม่มีสติในเวทนาไม่มีสติในจิตไม่มีสติในธรรม สติเรา อ่อนระดับอนุบาลยิ่งบางคนเนี่ยยิ่งไปทำให้มันเสียไปเช่นอะไรฮะ ไปดื่มเครื่องดื่มมึนเมา ยิ่งมึนเมาใช่ไหมโอ้สติเสียไป ไม่ต้องแค่คนธรรมดาเคลื่อนไหวกาย ยืนเดินนั่งนอนไม่มีสติเลยยิ่งเราทำให้สติเสียไปโดยการดื่มนะเครื่องดื่มมึนเมาทั้งหลายเสพยาเสพติด โอ้โหไม่ต้องพูดถึงกลายเป็นอนุบาลเมาเหล้า นะนึกภาพไหมเป็นอนุบาลเมา คือไปกันใหญ่นะ นึกภาพไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวัง นะเพราะฉะนั้นความมีสติจะช่วยสกัดกั้นอกุศลต่างๆนะความมีโทสะความโมโหความฟุ้งซ่านความถือตัวถือตนมีตัวมีตนนะในจิตอย่างเงี้ย ถ้ามีสติมันจะคอยระงับอกุศลต่างๆเหล่านี้นะตัดเป็นระยะระยะ ทำให้ความทุกข์เราเกิดได้ยาก นะก็ทำให้จิตเรามีสติเกิดเป็นสมาธิเป็นคณิกะสมาธินะถึงแม้จะมีโทสะเกิดขึ้นมาแต่ก็ถูกตัดออกไปถูกหั่นลงไป อำนาจของโทสะก็ไม่สามารถเกิดได้เต็มที่เราก็ไม่ร้อนอกร้อนใจ ก็ไม่เป็นพายุไฟก็เกิดเป็นพายุเล็กๆนะเป็นสะเก็ดไฟก็เห็นแล้วก็ปล่อยวาง สำคัญนะครับเพราะว่ากิเลสมันระดับด็อกเตอร์เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ